สล็อตออนไลน์กับเทคนิคการปั่นให้แตกง่าย ทั้งปั่นธรรมดาทั้งซื้อฟรีสปิน ยังไงก็ไม่แตก นั่นเพราะไม่มีหลักในการเล่น วันนี้ King แปดแปด Game จะบอกเทคนิคการปั่นสล็อตให้ฟัง หนึ่ง เลือกเกมดีมีชัยไปกว่าครึ่ง หนึ่งเหตุผลที่จะเป็นตัวเลือกในการเล่นเกม คือเกมที่มีฟรีสปิน ซึ่งเกมที่มีฟรีสปินนี้จะทำให้เรามีโอกาสที่จะได้โบนัสเพิ่มขึ้น ถ้าได้ฟรีสปินบ่อยๆ เราก็ได้ลดต้นทุนในการปั่นลงไปด้วย สอง Progressive Slot Progressive Slot จะเป็นเกมที่นำเงินรางวัลที่เสียมาไว้เป็นกองกลาง เพื่อใช้เป็นรางวัลแจ็คพอต แต่เกมแบบนี้จะไปถึงรางวัลแจ็คพอตพูดได้คำเดียว ไอ้สลัดผัก ยากจะจัด ไม่คุ้มกับการลงทุนไม่เชื่อไปลองกันดู สาม Way to Win เกมสล็อตที่มีการจ่ายเงินแบบ Way to Win จะมีโอกาสได้เงินเยอะกว่าสล็อตที่จ่ายเงินแบบ Line Pay เพราะสล็อตแบบ Way to Win จะนับสัญลักษณ์ที่เหมือนกัน ปรากฏในเกมที่อยู่ติดกันด้วย แค่เหมือนกับข้างหน้าก็ได้เงินแล้ว ไม่ต้องรอนับเส้นเหมือนสล็อตแบบ Line Pay สี่ เสียก็หยุด หากวันนั้นปั่นยังไงก็ไม่แตก ก็หยุดพักก่อน อย่าหัวร้อนอัดตังเล่นต่อ ไม่งั้นหมดกระเป๋าแหกแน่ จะโทษใครก็ไม่ได้นะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ กับ สี่ เทคนิคในการเลือกเล่นสล็อตออนไลน์ ฝากกดไลค์กดติดตามกับ King แปดแปด Game ราชาแห่งการเดิมพันด้วยนะครับ